ต้องพูดเรื่องนี้เลย
อ่า
เพราะว่าหลังจากที่ปปชเนี่ยมีมติใช่ไหมให้ตั้งองค์คณะไต่สวนเนี่ยสิบสองข้าราชการน่ะทั้งข้าราชการกรมราชทัณฑ์ทั้งข้าราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือที่โรงพยาบาลตำรวจนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ว่าไปเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณเนี่ยให้ไม่ต้องถูกจับกุมคุมขังในเรือนจำหรือเปล่า
อืม
คือประเด็นประเด็นนี้นะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญนะนะที่มันส่งผลสั่นสะเทือนไม่น้อยแหละกับ รัฐบาลแล้วก็ตัวคุณทักษิณด้วย และทีเนี้ยไปไปมาๆนะสิบสองคนเนี่ยที่โดนสอบเนี่ยไล่ลงมาตั้งแต่อธิบดีกรมราชทัณฑ์น่ะแล้วก็บรรดาพวกคุณหมอในแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ค่ะ
หลายคนก็สงสัยว่าอะ ทำไมอ่ะคือไปมาในข้าราชการโดนแล้วระดับการเมืองล่ะเอออย่างน้ำตรีอย่างเงี้ย พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเนี่ยทำไมไม่โดนอ่ะอาจารย์วิษณุเนี่ยทำไมไม่โดน
อ่า
อืมเพราะว่าก็เออเป็นระดับรัฐมนตรีเนี่ยก็ต้องรับรู้รับทราบอยู่ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ปรากฏว่านี่มีคนไปยื่นแล้ว
อ่า
อืมนั่นก็คือคุณวัชระเพชรทองค่ะ ไปยื่นเรื่องร้องเรียนกับเลขาปปชเลย
พี่แล้ว แล้วที่อาจารย์ แล้วที่อาจารย์วิษณุโดนด้วยเนี่ยอันไหนนะพี่
อ้าวก็เมื่อครั้งจำได้ไหมตอนช่วงที่คุณทักษิณเนี่ย
อ่า อ๋อที่แกเข้าไปสำรวจ
ตอนกลับมาอาจารย์วิษณุก็แวบเข้าไปในเรือนจำไง
อ่า เข้าไปในเออเรือนจำ
เออแล้วตอนนั้นน่ะอาจารย์วิษณุเนี่ยก็รักษาการรัฐมนตรียุติธรรมเพราะว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินลาออกไป
อ๋อ เออเออใช่
เออเออจำได้มาเออเนี่ยเขาก็เลยเริ่มมีการร้องเนี่ยสองคน แล้วนี่ไม่ใช่เฉพาะคุณวัชระเพชรทองนะที่ร้องเดี๋ยวคุณชาญชัยอ่ะอิสระเสนารักษ์ก็จะร้องเหมือนกันทั้งอาจารย์วิษณุด้วยแล้วก็ทั้ง
อ๋อค่ะ
ตัวคุณทวีด้วยรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยอ่ะ
อืม
เนี่ยคุณวัชระเพชรทองบอกอย่างนี้ บอกว่าได้ยื่นเรื่องไปที่เลขาปปชค่ะขอให้สอบสวนนะคุณวิษณุเครืองามเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกแล้วก็รักษาราชการแทนรัฐมนตรียุติธรรมสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี่แหละ แล้วก็รวมไปถึงตัวของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องด้วย รัฐมนตรียุติธรรมปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ว่าปฏิบัติหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริตและฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือเปล่ากับกรณีที่ไปเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณทีนี้เนี่ยหลายคนก็มองอ่ะนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคุณวัชระแล้วนะคือหลายคนก็มองกันว่าเออพอคุณวัชระพูดถึงประเด็นประเด็นนี้ก็มีคนยกไปถึง
ค่ะ
เออถ้าเราไปมองอะจำได้ไหมคุณยิ่งลักษณ์อะ
ค่ะ อืม
คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอะ
ค่ะ
ก็เจอคดีไง โทษ ถูกจำคุกห้าปีฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อ่ะ
อ๋อค่ะ
เออเรื่องคือเหมือน เป็นผู้นำอ่ะเป็นนายกอ่ะ
อ่า
แล้วคุณก็ เอ่อไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของทุจริตโครงการรับจำนำข้าวอ่ะก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ตัวคุณยิ่งลักษณ์เองก็มีความผิดอ่ะศาลตัดสินอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้โดนจำคุกเนี่ยห้าปีเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาเทียบเคียงกันว่าเออเนี่ยกรณีของตัวอาจารย์วิษณุเองเนี่ยแล้วก็ทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเองเนี่ยเออก็ต้องรับรู้รับทราบด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความผิดไหมถ้าหากว่านำเอามาเทียบเคียงกันกับกรณีของคุณยิ่งลักษณ์
อืม
ในคดีของโครงการรับจำนำข้าวอ่ะ
ค่ะ อือฮึ
อืม
อื
ซึ่งไงก็ตามเนี่ยนะอะถ้าย้อนกลับมาที่คุณวัชระเพชรทองเนี่ยนะ
ม ค่ะ
คือคุณวัชระเพชรทองก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพอะนะที่อาจารย์วิษณุเนี่ยไปพบกับคุณณัฐีทองปราดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อือฮึ
ไปมอบแนวทางการปฏิบัติหลังจากที่รับตัวคุณทักษิณนั่นนะคะเข้าไปจับกุมคุมขังอยู่ในเรือนจำเป็นวันแรกเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยคุณวัชระเพชรทองก็บอกว่าขอให้
ค่ะ
เลขาปปชเนี่ยคือทางปปชเนี่ยได้สอบปากคำคุณณัฐีและก็เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทุกคนเลยที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นนะวันที่ยี่สิบสองอ่ะ
ค่ะ
ว่าอาจารย์วิษณุเนี่ยเข้าไปที่เรือนจำเนี่ยไปพบกับคุณทักษิณเนี่ย แถมบอก เออเพิ่งรู้นะคุณทักษิณเนี่ยเขามีหมายเลขด้วยนะ
อืม โอ
หมายเลขคุณทักษิณบอกหมายเลขหน่อยนะ
้ เลข เลขอะไรเลขอะไรพี่
หกหกห้า
โอ้โห
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหกหกแปด
หวยหวยออกไหมเนี่ย
หกหกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์สองหกหกแปดนี่คือหมายเลขประจำตัวคุณทักษิณตอนช่วงที่
โอ้โหอ๋อเลขเยอะ โอ้โห อ๋อ
อยู่ในเรือนจำ
เลขลับเลขลับอ่า
เออนักโทษเด็ดขาดชายหมายเลขเนี่ยเนี่ยหกหกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์สองหกหกแปดเนี่ยคือ
อ๋อ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหก
ทาง ทางคุณวัชระเนี่ยก็ให้สอบเนี่ยว่าคุณวิษณุเนี่ยเข้าไปเนี่ยไปพบนะให้สอบคุณณัฐีทองปราดเนี่ยว่าไปพบเรื่องอะไร
อ่า
เออแล้วไปพบที่ไหนยังไงนานไหมสั่งการอะไรเออแล้วพอหลังจากที่อาจารย์วิษณุเนี่ยสั่งการตัวคุณณัฐีแล้วเนี่ยแล้วคุณณัฐีเนี่ยไปสั่งการกับผู้ผู้ใต้บังคับบัญชาว่ายังไงต่อ เพราะว่าทางอาจารย์วิษณุเนี่ยออกมายืนยันไงว่าคุณทักษิณเนี่ยเข้าคุกแล้ว
อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้าน ตัวของคุณวัชระเพชรทองก็เลยขอให้ปปชเรียกวัตถุพยานเลยก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดทุกตัวในเรือนจำในเรือนจำพิเศษกรุงเทพอ่ะ
ค่ะ
อ่าตลอดช่วงเวลาที่คุณทักษิณอยู่เนี่ย ในวันนั้นเนี่ย ให้ส่งภาพเนี่ยให้กับทางปปช แล้วก็ให้สอบพยานทุกปากในเหตุการณ์เลยว่าคุณทักษิณเข้าห้องขังห้องที่คุณวิษณุเนี่ยบอกจริงหรือเปล่า
อืม
เออ และทีนี้นอกเหนือไปจากกรณีของอาจารย์วิษณุละ ทีนี้มากรณีของรัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเนี่ย เพราะว่าทางพันตำรวจเอกทวีเนี่ยแถลงกับสื่อมวลชนไงเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ย ในกรณีที่ปปชมีมติแต่งตั้งองค์คณะไต่สวนเนี่ยกล่าวหาข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งสิบสองคนเรื่องคุณทักษิณเนี่ยนะ
ตรงไหน
เออ ก็บอกบอกว่า โรคที่คุณทักษิณป่วยเนี่ยมันเกินศักยภาพของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ถ้ามีใครไม่พอใจให้นำเอาหลักฐานไปยื่นปปช.เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคุณวัชระบอกว่า
ค่ะ
ก็ขอให้สอบรัฐมนตรียุติธรรมในการอนุมัติสั่งการในกรณีนี้ทุกขั้นตอน กับกรณีที่ทางแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์คือแพทย์หญิงรวมทิพย์สุภานันท์เนี่ยที่มีข่าวว่ายอมต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเพราะว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อย
ค่ะ
คือถ้าหากว่า
อืม
ให้การเป็นประโยชน์กับทางราชการก็ขอให้ทางปปช.เนี่ยพิจารณากันตัวของคุณหมอรวมทิพย์เนี่ยเอาไว้เป็นพยาน รวมทั้งข้าราชการชั้นผู้น้อยคนอื่นๆด้วยเนื่องจากว่าอยู่ภายใต้
ค่ะ
การบังคับบัญชาของผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เออ
ค่ะอืม
นี่คือนอกเหนือจากประเด็นนี้แล้วเนี่ยนะยังมีแพทยสภาอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นข่าวกันออกมา เออที่แพทยสภาเขาเริ่มขยับอะ
อืม
ส่งหนังสือไปถึงโรงพยาบาลตำรวจ ว่า
ค่ะ
ให้ทำการสอบสวนจริยธรรม แพทย์โรงพยาบาลตำรวจกรณีที่ไปรักษาคุณทักษิณเนี่ยหลังจากที่
อืม
ก็มีการตั้งคำถามกันออกมาว่าเออมันโปร่งใสไหมในแง่การส่งตัวคุณทักษิณเนี่ยไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนานถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันโดยที่คุณทักษิณเองเนี่ยไม่ได้กลับเข้าเรือนจำอ่ะ
ค่ะ อืม
เพราะนั้นเนี่ยและทางแพทยสภากับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ ทางแพทยสภาเขาก็ขีดเส้นเลยนะว่าให้โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยส่งคำชี้แจงทั้งหมดโดยละเอียด ให้กับทางแพทยสภาเนี่ยวันที่สิบห้ามกราคมนี้
ค่ะ ค่ะ
เออ เพราะนั้นเนี่ยนะประเด็นประเด็นเนี้ยต่างๆเหล่านี้นะมาถึงวันนี้
อืม
คือกระบวนการเนี่ยถ้าจะพูดไปถึงในส่วนของปปชเนี่ยมันเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองอะที่เขาตั้งองค์คณะขึ้นมาไต่สวนคือมันต้องใช้เวลาอีกนานมากนี่ไปคุยกับบรรดาผู้ที่เขารู้ขั้นตอนเนี่ยเขาบอกเลยนะบอกว่าอะแค่ตั้งองค์คณะไต่สวนเนี่ย คือสามารถที่จะใช้เวลาได้เป็นปี
ค่ะ
แล้วต่อเวลาได้อีกปีนึงและพอต่อเวลาได้อีกปีเนี่ยอะปีสองปีอะ
อืม อืม โอ้โห
ถึงจะส่งกลับไปที่ประธานปปชและประธานปปชมีระยะเวลาประมาณสามสิบวัน
โอ้
ที่จะส่งเข้าที่ประชุมใหญ่และที่ประชุมใหญ่เนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนอีกหกสิบวันกว่าที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อพิจารณาและพอเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อพิจารณาเนี่ยนะ
โอ้โห โอ้โห อ่าฮะ
ก็ สามารถที่จะเรียกคือเข้าสู่ที่ประชุมแล้วเขาก็จะต้องเรียกผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมาชี้แจง
อ่าฮะ
มันก็จะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวันวันปีหนึ่งอะ
อ่า
และพอหมดปีหนึ่งเนี่ยอะก็ประมาณนั้นนะคิดดูแล้วกันเนี่ยขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ประมาณสามปีได้มั้งเนาะ
โอ้โหหมดหมดรัฐบาลพอดี
สามปีประมาณสามปีอ่ะสามปีอย่าลืมว่าปปชแค่ชี้มูลแล้วมันต้องส่งเรื่องไปที่ศาลอีก
โอ้ โอ้โห
สี่ปีได้มั้ง
โอ้พี่อันนี้อันนี้ถึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญก็เหมือนกับว่าไม่ไม่ไม่รับใช่ไหมตกตีตกคำร้องแต่ว่าให้แต่เพราะว่าปปชรับไปแล้วด้วย
ไม่ไม่เกี่ยวกันหรอกอันนี้มันมันเกี่ยวกับประเด็นที่ที่ผู้ร้องอ่ะที่ยื่นไป
นาน เหรอ อ่าอ่า
มันเราต้องไปดูในเนื้อหารายละเอียดเพราะว่าเขาไปโยงเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเรื่องละเมิดอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องดูในรายละเอียดคำคำร้องที่เขาเขียนไปด้วยมันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับเรื่องแต่ทีนี้เนี่ยนะคือถึงแม้ว่าในส่วนของปปชเนี่ย
อ่าฮะ ค่ะ
จะใช้กระบวนการระยะเวลาอีกนานมากอีก
ค่ะ
สามสี่ ปีกว่าจะชี้มูลกันได้กว่าจะจบอะเรื่องนี้เรื่องของคุณทักษิณ แต่มันยังมีอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือความเคลื่อนไหวในกรณีของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์จำได้ไหมก่อนหน้านี้คุณชาญชัยเนี่ยเคยยื่นเรื่องไปที่ศาลฎีกา
ค่ะ คือ อ๋อค่ะ ใช่
สองถึงสามครั้งอะ
อ่าฮะ อืม
แล้วคือศาลฎีกาก็จะส่งเรื่องกลับส่งเรื่องกลับเนี่ยคุณชาญชัยจะส่ง
ค่ะ
เรื่องเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง กับทางศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในแง่ของข้อกฎหมายเนี่ยนะก็คือกรณีนี้แหละ
อ่าฮะ ค่ะ
เรื่องของอำนาจศาลค่ะ เออคือคือคุณชาญชัยเนี่ยระบุในแง่ของข้อกฎหมายเอาไว้อะนะที่เกี่ยวข้องกันกับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในมาตราสองสี่หกที่ว่าด้วยเรื่อง
ค่ะ
การทุเลาโทษเพราะว่าในกฎหมายอันเนี้ยมันอยู่ในหมวดสองที่ระบุเอาไว้ว่าการขังตามประมวลกฎหมายเนี่ยนะไอ้ปวิอาญาเนี่ย มาตราสองสี่หกเนี่ยในข้อยี่สิบสี่เนี่ยเขาจะระบุเอาไว้เลยว่า
อืม
ให้ผู้ดูแลสถานที่ขังสอบถามผู้ถูกขังในเรื่องอาการเจ็บป่วย หรือความผิดปกติของสภาพร่างกาย แล้วก็จัดทำบันทึกในเบื้องต้น
อืม
คือถ้าหากพบนะนะว่ามีอาการเจ็บป่วยหรือเห็นว่าจะต้องได้รับการรักษาพิเศษเนี่ยและจำเป็นต้องได้รับการรักษานอกสถานที่คุมขังเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ให้ผู้ดูแลสถานที่ขังเนี่ยนะนำตัวผู้ถูกขังไปรักษาพยาบาลยังสถานพยาบาลที่ใกล้เคียงได้ และให้รายงานต่อศาลซึ่งสถานที่ขังนั้นต้องตั้งอยู่ในเขตอำนาจของศาล นั่นหมายความว่ากรณีของคุณทักษิณนะถามว่ากรมราชทัณฑ์เนี่ยรายงานไปที่ศาลหรือเปล่า
ค่ะอืม
กรมราชทัณฑ์ทำไหมถ้าไม่ทำเนี่ยคือคุณชัดชัยบอกว่า คือถือว่าขัดต่อกฎหมายไง แม้ว่านะคือแม้ว่าทางรัฐมนตรียุติธรรมเคยพูดประเด็นประเด็นนี้เหมือนกันบอกว่าเออไม่จำเป็นต้องแจ้งแจ้งกับศาลเป็นอำนาจ เป็นอำนาจของกรมราชทัณฑ์ ซึ่งมันเป็นระเบียบที่ออกมาแต่ระเบียบที่ออกมาเนี่ยคือคุณลืมไปไงว่าคุณยังไม่ได้ลบไอ้เนี่ย ไอ้ ปวิอาญาข้อนี้ออกไปนั่นหมายความว่ามันมีอำนาจและศักดิ์และสิทธิ์เนี่ยเท่ากันซึ่งคุณก็ต้องไปขอ
ค่ะ โอ้โห ค่ะอืม
อำนาจจากศาลในการที่จะจับกุมคุมขังซึ่งเพราะว่า มันเป็นระยะเวลาที่นานมากไงมันไม่ใช่ระยะเวลาปกติอะ
ใช่โอ้โห
ร้อยแปดสิบวันอะ
ก็มีหน้าพี่เวลาคนอะไรนะโดนปปชสอบแล้วก็ได้โอ้โหแบบคือใช้ใช้เวลา
อืม อืม
สามห้าปีเจ็ดบางคนเนี่ยโอ้โหเกษียณจนแก่งอมไปแล้วก็อาจจะยังไม่เสร็จเลย
อืม อืม ก็เนี่ยคุณชันชัยก็บอกเลยบอกว่าคือในแง่ข้อกฎหมายเนี่ยคือการอ้างถึงกฎกระทรวงอ่ะกับการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำได้อ่ะนะเออเนี่ย
โอ้
เออที่มันออกตามพรบราชทัณฑ์ปีสองห้าหกศูนย์เนี่ยแต่ทีเนี้ยในพรบราชทัณฑ์ปีสองห้าหกศูนย์ในมาตราหกเนี่ยเขาก็ระบุเอาไว้เหมือนกันว่าการออกกฎกระทรวงใดก็ตามเนี่ยต้องไม่ขัดกับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องตรงนี้แหละจุดเนี้ยซึ่งคุณชัยบอกเลยว่านั่นหมายความว่ากฎกระทรวงที่กระทรวงยุติธรรมแก้ไขไปเนี่ยมันไปขัดกับปวิอาญามาตราสองสี่หกในข้อยี่สิบสี่นี่แหละ
โอ้ค่ะ
เออที่ระบุให้กรมราชทัณฑ์เนี่ยการจะย้ายผู้ต้องขังเนี่ยต้องรายงานกับศาล
อืม
และแถมสถานที่ขังเนี่ยต้องตั้งอยู่ในเขตอำนาจของศาลด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะคือคุณชาญชัยเนี่ยนะกำลังรวบรวมอ่ะในประเด็นคือต้องมันต้องละเอียดมากอ่ะ เพราะเพื่อไม่ให้ เพื่อให้ศาลฎีกาสามารถที่จะพิจารณาไต่สวนและสรุปออกมาได้เลยอ่ะมีคำพิพากษาออกมาได้เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการเนี่ยที่ต้องละเอียดในแง่ของข้อกฎหมาย
ค่ะ โอ้โห โอ้โห
อืม
คิดดูแล้ว <laughs>
<chuckles>
นานเหลือเกินแล้วแล้วแบบโอ้โหรายละเอียดเยอะ
อืม แต่ว่าแต่ว่าในส่วนของศาลฎีกาเนี่ยไม่นาน
ค่ะ
เออถ้าถ้าถ้าเป็นส่วนของศาลฎีกาเนี่ยไม่นานคือคุณชันชัยบอกเลยว่าไม่นานแต่
ก็คืออืม
มันอยู่ที่ตัวคุณชันชัยอ่ะที่ต้องไปดูในแง่ของรายละเอียดนะให้มากเลยอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เห็นว่ากำลัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรวมหัวกันอยู่บรรดานักกฎหมาย เออเรื่องของระเบียบนี้ที่จะยื่นเนี่ยกับทางศาลฎีกาแผนกคดีอาญของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนี่แหละอืม
อ่า
ก็นี่ไม่ต้องอะไรนะวันก่อนคุยกับคุณเทพไทย คุณเทพไทยเสนพงษ์เนี่ยในฐานะที่เคยอยู่ในคุกมาเก่าไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณเทพไทยบอกก็ถามคุณเทพไทยบอกว่าเออเวลาที่แบบคนเวลาคนที่อยู่ในเรือนจำแล้วก็จะออกไปเข้าโรงพยาบาลเนี่ยขั้นตอนมันเป็นยังไงอ่ะ เออคุณเทพไทยก็เล่าให้ฟังเลยนะบอกว่า จำได้ว่าคือตอนช่วงนั้นนะอย่างคุณเทพไทยเองเนี่ยป่วย
ว่า อืม
ตอนนั้นป่วยเป็นอะไรนะกรดไหลย้อนแล้วก็คงจะหนักอ่ะคุณเทพไทยก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่เรือนจำมาทราบคุณเทพไทยก็บอกว่าเลยนะใครก็ตามนะที่ป่วยอ่ะเวลาที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย คือ ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคืออย่าเพิ่งเป็นอะไรนะอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะเพราะว่าเขาจะต้องให้หมอ หมอจากโรงพยาบาลข้างนอกเนี่ยมาวินิจฉัยก่อนว่าผู้ต้องขังรายนั้นๆเนี่ยจะสามารถออกจากเรือนจำได้ไหมไปอยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ะ โอ้ ค่ะ
คือรอกันแบบข้ามคืนอะ เข้าใจป่ะเพื่อเพื่อที่จะให้อีกเช้าวันหนึ่งหรือว่าสายๆหรือว่าอะไรเงี้ยหมอเนี่ยมาวินิจฉัย นั่นแหละถึงจะสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ไอ้ออกจากสถานที่จับกุมคุมขังคือเรือนจำได้
ค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วพอไปที่โรงพยาบาลปุ๊บเนี่ย คุณเทพไทยบอกว่าพอไปโรงพยาบาลเนี่ยนะ ก็จะต้องถูกพันธนาการไงด้วยโซ่ด้วยไอ้ไอ้ อะไรพวกอะไรทั้งหลายแหล่ที่นักโทษเขาใช้กันน่ะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
กุญแจมือกุญแจมืออะไรพวกอะไรเงี้ยคือติดกับติดกับเตียง
โอ้โห อืม
แล้วต้องถ่ายรูปเนี่ยส่งไปให้กับทางเจ้าหน้าที่ในเรือนจำเพราะฉะนั้นในคุณเทพไทยต้องถามไงว่า คุณทักษิณที่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ค่ะ
เออถูกพันธนาการด้วย เนี่ย โซ่ด้วยอะไรของเขาเนี่ย
หรือ หรือ หรือไม่อ่า
อืมแล้วมันต้องมีภาพไงมันต้องมีภาพแสดงให้เห็นไง
อ๋อ
เออ ที่ส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่อ่ะถามว่าคุณทักษิณมีไหม
เออ
อืม
นั่นน่ะสิ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่จะสามารถไปอยู่โรงพยาบาลได้แบบนี้แบบนานๆเนี่ยมันจะมีอยู่แค่สองเคส
ค่ะ
คือป่วยเป็นโรคจิต ด้วยโรคสุขภาพจิตกับโรคติดต่อ
อ่า
ถามว่าในเคสของคุณทักษิณเนี่ยมันใช่ไหมไง
อืม
อืม
นั่นน่ะสิโอ้พี่อย่างนี้เขาถ่ายรูปย้อนหลังได้ไหม
เออ <laughs> เออ เนี่ยก็เนี่ยรอดูอ่ะคือมาถึงนะวันนี้เนี่ยนะคือคือคืออย่างน้อยเนี่ย ตอนเนี้ยกับการที่ปปชเนี่ย ตั้งเรื่องขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่ามันมีมูลแล้วอะระดับหนึ่งเนี่ยคือมันมีมูลแล้ว มีมูลที่จะต้องไต่สวนและในส่วนแพทยสภาเนี่ยก็น่าสนใจแพทยสภาก็น่าจะเสร็จเร็วนะ
ค่ะ
อืมนี่เราต้องมานั่งดูว่าเออคนอาจจะสนใจว่าเอ้ยเรื่องของบทลงโทษหมอ คือจริงๆเราไม่ต้องมานั่งดูแล้วนะบทลงโทษของหมอเนี่ยว่าหมอจะลงโทษแบบโดนลงโทษหนักเบายังไงแต่เราเนี่ยสนใจแค่เพียงว่าถ้าแพทย์แพทยสภาเนี่ยสรุปออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะบ่งบอกได้ทันทีเลยว่าตกลงแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยป่วยจริงไม่จริงยังไง
อืม
อืมกลับมา
อ่ากลับมาอืม
อืม เราพูดทิ้งค้างกันน้อยใช่ไหมเรื่องของชั้นสิบสี่นี่แหละเออก็รอดูกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแพทยสภาเนี่ยน่าจะมีบทสรุปเนี่ยเร็วกว่าปปชแน่ๆเห็นป่ะวันก่อนเนี่ยเออบรรดากลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยกไปที่ปปชไงว่าให้เร่งอ่ะเร่งดำเนินการอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีเนี่ยสอบของปปช
ใช่โอ้โห
กรณีชั้นสิบสี่เพราะโอ้โหมันต้องใช้เวลาอีกนานมาก
ใช่พี่พอบอกปปชรับเนี่ยทุกคนคิดเลยว่าโอ้โหมันไม่น่าจะแค่ปีหรือสองปี <laughs> อาจจะหลายปี
อืม อืมอืม อืม
อืม
แต่ว่าในส่วนของแพทยสภาเนี่ยก็คงจะเป็นข้อมูลหนึ่งนะที่ถูกส่งไปที่ปปชแน่ๆ เพราะฉะนั้นเรารอดูบทสรุปดีกว่าของแพทยสภาเขาขีดเส้นไว้แล้วใช่ไหมว่าจะต้องให้โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะคะ ส่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยภายในวันที่ สิบห้า มกราคม เพราะฉะนั้นเราก็รอดูกันว่าพอหลังจากวันที่ สิบห้า แล้วเขาคงเข้าสู่คณะกรรมการ ซึ่งมันก็ไม่น่าจะนานนะ เออที่จะตัดสินออกมาเนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดว่า เอ่อทางแพทยสภาชี้ว่าบรรดาหมอในโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมีความผิดไม่ผิดยังไงเนี่ยโอ้มันจะบ่งบอกได้ทันทีเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยนะคุณทักษิณเนี่ยป่วยจริงไม่จริงยังไง ก็จะรู้เป็นบทสรุปเบื้องต้นเลยล่ะจากแพทยสภานี่แหละ แต่ทีเนี้ย
ค่ะ
พอแพทยสภาเขามีบทสรุปออกมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะถูกรายงานและถูกเปิดเผยออกมาต่อสาธารณชนหรือเปล่าไง
อืม
เออ
โอ้โห
ซึ่งเออซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีการพูดกันมากอย่างที่บอกอะนะว่าเออแล้วความผิดเนี้ยมันจะตกอยู่กับบรรดาข้าราชการในระดับแบบโอ้โหตั้งแต่อธิบดีกรมราชทัณฑ์ลงมาเหรอเราก็ต้องรอดูด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยระดับรัฐมนตรีนะอย่างพันตำรวจเอกทวีสอดส่องอย่างระดับของอาจารย์วิษณุเนี่ย
อืม
จะโดนหางเลขไปด้วยไหม
อืม โอ้โห
ก็อย่างที่บอกนะที่เออเมื่อเมื่อเมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยที่บอกไปบอกว่าเอออย่างในกรณีคุณยิ่งลักษณ์เอามาดูคำพิพากษาของศาลนะ ที่ศาลฎีกาเขามีคำพิพากษาออกมาที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีความผิดแล้วก็เจอโทษจำคุกห้าปีนี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเหมือนละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไง
อืม
ทางนี้เนี่ยในศาลเนี่ยนะคำพิพากษาที่มีออกมาเนี่ยให้เหตุผลว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีความผิดก็เป็นเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นหัวหน้ารัฐบาล
อืม
มีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการควบคุมตรวจสอบกำกับดูแลระงับยับยั้งหรือว่าแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะกับประเด็นการทุจริตเนี่ยในการระบายข้าว
ค่ะ
แต่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยกลับมีพฤติการในการละเว้นหน้าที่และแสดงเจตนาออกโดยชัดแจ้งซึ่งถือเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับคุณบุญทรงและคณะในการแสวงหาผลประโยชน์อันก่อให้เกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลก็เลยเห็นว่าการกระทำของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจึงถือว่าเป็นการละเว้นต่อการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ค่ะ อืม
โดยทุจริต
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาเทียบเคียงกันว่าเอ๊ะแล้วอย่างในกรณีของรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยอย่างคุณทวีเองรู้ว่าทางอาจารย์วิษณุเองเนี่ยมันจะเข้าเคสเคสนี้หรือเปล่า
อืม อืม
เพราะว่าถ้าจะพูดกันไปเนี่ยคืออย่างพันตำรวจเอกทวีเองก็รับรู้รับทราบตลอดเวลาเนาะ กับกรณีของคุณทักษิณน่ะ
ค่ะ ใช่อืม
อืม ก็น่าคิดอ่ะ เออ
โอ้โหนี่สงสารอาจารย์วิษณุนะเนี่ยถ้าโดน
อืม
ถ้าโดนหางเลขโดนโดนไปด้วยเนี่ยโอ้โห
อืม
อาจารย์ส่งท้ายแบบโอ้โห
ไม่แต่ว่าอย่างกรณีของอาจารย์วิษณุเองเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นมือกฎหมายชั้นระดับแนวหน้าไงถ้าเกิดว่ามาตกม้าตายด้วยเรื่องนี้นะโอ้โห
อาจารย์นี่ฮะ ใช่ เออ
เรื่องใหญ่เลยนะ
ใช่อาจารย์อาจารย์เขา save ตัวเองไว้มั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่เท่ง
เออ
ถึงว่า เออเพราะว่าคือที่ผ่านไอตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าอาจารย์อ่ะเขาเคยให้สัมภาษณ์ยอมรับไหมว่าเล็กจำไม่ได้นะว่ายอมรับไหมว่าได้เข้าไปตอนนั้นน่ะนะตอนนั้นมันเหมือนเป็นรายงานข่าวออกมายอมรับแล้วใช่ไหม
อืม ยอมรับ ที่ยังบอกเลยบอกว่าได้รับแจ้งอ่ะ ตอนเที่ยงคืนอ่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่
เออ
อืม
ได้รับแจ้งตอนเที่ยงคืนว่าคุณทักษิณน่ะต้องย้ายไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจอ่ะ แต่ไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้จำได้ไหม
เออเออใช่
อืม
อืม
ก็คิดว่าไปแป๊บๆเพราะปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ย
นี่ไงจะ
คือผู้ต้องขังอะไรเงี้ยนักโทษเนี่ยที่ก็จะเข้าไปที่โรงพยาบาลเขาไม่อยู่กันนานขนาดนี้หรอก
เออเนี่ยอาจารย์เขาก็เปิดช่องให้ตัวเองไว้นะว่าเขาก็ไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้คิดว่าไปไปเช็คร่างกายไปอะไรเฉยอืม
อืม อืม
ไปเช็คว่าเป็นอะไรเวลาที่ตอนนั้นป่วยใช่ไหมได้รับรายงานว่าป่วยอืม
อืม